เปิดยังไม่ได้เปิดโอเคเปิดแล้วมาหรือยังไม่ได้ยินฮัลโหล test ฮัลโหลได้ยินแล้ว
เริ่มเลยเริ่มเลยยังไงนะ
สวัสดีค่ะ
กดต่อเลย
เปิดอะไรไลฟ์แล้วอะไรของคุณกันเนี่ยสวัสดีค่ะทุกคนเพลงอะไรดีคะซีนี่ดีกว่าไม่เคยเล่นเพลงนี้เลยอะไรนะฮะ Drunk Tech เราไม่เคยเล่นเพลงนี้เลยสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีวันอังคารค่ะ Hello Tuesday. Good evening Tuesday. How are you Tuesday? How is your Tuesday? สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นไงบ้างคะบางคนก็น่าจะหลายคนน่าจะเลิกงานกลับจากโรงเรียนกันแล้วเนาะเป็นไงบ้างคะวันนี้เหนื่อยไหมจ๊ะดีไหมถ้าดีฝากช่วยกดแชร์หน่อยได้ไหมเดี๋ยววันนี้จะมาเล่นเพลงเพลินๆให้ฟังระหว่างทางกลับบ้านนะคะสามารถขอเพลงได้นะเก้าอี้คุณนิวน่ารักมากเลยขอบคุณนะคะนี่คือคนของสังคมถ้าใครที่เข้ามาแล้วนะคะก็อยากเป็นกำลังใจให้การง่ายๆแค่เรากดแชร์ไลฟ์นี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้กิฟจังแล้วถ้าใครที่แชร์แล้วพิมพ์เข้ามาว่าเก้าอี้เลยเดี๋ยวกิฟจังแชร์ของตัวเองก่อนเนี่ยประเด็นเนี่ยยังไม่ได้แชร์ของตัวเองเลยเนี่ยยังไงกดยังไงเนี่ยยังไงก่อนเอาทำยังไงคะทุกคนคะถ้าใครที่ช่วยกดแชร์แล้วนะคะฝากพิมพ์เข้ามาตรงข้างล่างนี้นะคอมเมนต์นะว่าเก้าอี้โอเคไหมช่วยเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะช่วงนี้ Facebook โหดร้ายกับเรามากเลยเก้าอี้เช็คชื่ออ่าเช็คชื่อให้ถูกต้องนะคะเข้าห้องเรียนกันพร้อมทุกคนหรือยังเอ่ยพร้อมยังคะเช็คชื่อเข้าห้องเรียนกันยังเอ่ยเช็คชื่อเข้าห้องเรียนง่ายมากด้วยการกดแชร์จิตวิสัยเอาไปเลยร้อยเต็มสิบนี่ให้ไปเลยติดตามเข้ามาปีที่สี่แล้วขอบคุณค่ะหวังว่าจะมีปีที่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบถึงสี่ร้อยปีไปเลยสวัสดีทุกคนนะคะเก้าอี้ยังคุณจัสติน thank you ค่ะ ช่วยร้องหน่อย รู้ไหมเพลงเพลงอะไร At my worst ชาดาชาชาดาดาชา มาแบบชิวๆนะระหว่างทางกลับบ้าน I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope to see my worth. 'Cause only you, nobody know, put you first. And for you, boy, I swear I do the worst. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope to see my worth, please. But it's only you, nobody know I put you first. And for you, boy, I swear I do the worst. Ooh, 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 ooh. Ooh, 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 ooh. At my worst เริ่มต้นด้วยเพลงน่ารักน่ารักแบบชิลๆนั่นเองนะคะก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะในวันนี้นะคะใกล้คริสต์มาสแล้วนะคะเป็นเทศกาลที่มีแต่ความสุขนะก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับเพลงที่กิฟจังตั้งใจให้ทุกคนนะคะก็ถ้าเกิดว่าใครที่คิดถึงกันก็แวะเข้ามาบ่อยๆนะคะแล้วก็สามารถขอเพลงได้ด้วยนะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะนิดนึงว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากเป็นกำลังใจให้กิฟจังนะคะสามารถช่วยกดแชร์ได้นะคะหรือว่าส่งดาวมาก็ได้ค่ะหรือว่าอยากขอเพลงมาก็ได้นะคะก็วันนี้เดี๋ยวกิฟจังจะมาเล่นให้อีกสักหนึ่งเพลงนะคะแบบเพลินๆในวันนี้นะคะถ้าใครที่รู้สึกว่าโอ้ต้องการกำลังใจจังเลยก็ขอเพลงเข้ามาได้นะเดี๋ยวให้กิฟจังให้เพลงของกิฟจังเป็นกำลังใจให้ทุกคนเองโอเคไหมคู่หนาวไหมดูเสื้อสิคะหนาวไหมล่ะคะหนาวอยู่นะทุกคนเอาจริงตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าตอนนี้จะอยู่ที่สองก็ก็หนาวอยู่ดีใครบอกว่าไม่หนาวขอโทษทีถ้าไม่หนาวเนี่ยก็นู่นค่ะห้าลงไปนะจะไม่ค่อยหนาวแล้วสองยังหนาวยังแบบว่ามีความ breezy ลมอ่อนๆพัดสบายๆนี่ โอ้สรุปว่าทุกคนค่ะเป็นกำลังใจให้กิฟจังด้วยการกดเก้าอี้หรือยังคะ ถ้าใครอยากเป็นกำลังใจให้กิฟจังเรียกว่าขอนะคะขอเถอะค่ะช่วยต่อสู้กับตามาร์คให้กิฟจังหน่อยนะคะว่าช่วยแชร์ไลฟ์นี้ไปที่หน้าเฟซหน่อยนะคะถ้าใครที่แชร์แล้วเนี่ยฝากพิมพ์เข้ามาว่าเก้าอี้เช็คชื่อเข้าห้องเรียนอย่างถูกต้องโอเคเดี๋ยวไปอีกหนึ่งเพลงในวันนี้นะคะเพลงอะไรดีนะ อยากได้เพลงแบบสนุกสนานร่าเริงหน่อยได้ไหม โอเค อันนี้ไม่ค่อยสดใสแต่ว่าชอบ รู้ไหมเพลงอะไร Drunk Text Drunk Text นะคะ Henry Moody Drunk Text ของ Henry Moody นะคะเขาโด่งดังมากนะทุกคนเพลงนี้รู้จักเพลงแรกคือเพลง Pick Up the Phone นั่นเองชอบไหมคะถ้าชอบกิจจังฝากทุกคนแปะหัวใจในคอมเมนต์มาคนละหนึ่งหัวใจสองหัวใจสามหัวใจสี่ห้าหกหัวใจได้ไหมคะแปะหัวใจมาในคอมเมนต์เลยถ้าเกิดว่าทุกคนชอบเพลงเมื่อกี้นี้นะแล้วก็ ถ้าใครที่แชร์แล้วอย่าลืมพิมพ์เก้าอี้มานะเพราะว่าจะได้เช็คชื่อเข้าห้องเรียนด้วยนะคะ เพลงอะไรนะลืมเมื่อกี้ อ๋อโอเค I see โอเคต่อไปเดี๋ยวจะเล่นอีกเพลงหนึ่งแถมๆให้นะคะเอาเป็นเพลงที่แบบว่า สนุกสนานให้ทุกคนสนุกไปด้วยกันแล้วกันนะกับไลฟ์ในวันนี้นะคะก็มาแบบ มอบความสุขให้ทุกคนเลย วันอังคารเย็นๆแบบนี้เนาะไม่รู้รถติดกันหรือเปล่านะคะอย่าลืมทานข้าวกันด้วยนะ อู้เสียงดังจังเลยค่ะคุณค่ะ อันนี้โอเคตอนเริ่มต้นน้องยังไง จำตอนเริ่มต้นไม่ได้แฮะ ต้องชอบแค่ไหนที่มองอะไรอะไรก็เป็นหน้าเธอไม่ว่าจะตื่นจะฝันก็ ยังต้องเจอรู้ไหมว่าใจฉันอยากจะกอดเธอไว้แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจอยากอยู่ใกล้นานๆให้เธอเป็นจักรวาลที่มีฉันอยู่ My heart is stuck on you รู้ตัวบ้างไหม ไม่หวังจะยืนตรงนั้นข้างในหัวใจแค่ได้รักเธอฉันก็พอใจขอแค่นี้ไม่เคยจะหวังอะไร มากเกินไปกว่ารัก ต้องชอบแค่ไหนที่มองอะไรอะไรก็เป็นหน้าเธอ ไม่ยอมจะตื่นจะฝันก็ยังต้องเธอรู้ไหมว่าใจฉันอยากจะกอดเธอไว้แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจอยากอยู่ใกล้นานๆให้เธอเป็นจักรวาลที่มีฉันอยู่ My heart is stuck on you รู้ตัวบ้างไหม ไม่หวังจะยืนตรงนั้นข้างในหัวใจแค่ได้รักเธอฉันก็พอใจขอแค่นี้ไม่เคยจะหวังอะไรมากเกินไปกว่ารัก <laughs> ชอบไหมฮะต้องชอบแค่ไหน ที่มองอะไรก็เป็นหน้าเธอไม่ว่าจะตื่นจะฝันก็ยังละเมอนี่ <laughs> ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้ก็อย่าลืม ตอนนี้มันคงไม่มีประโยชน์แล้วมั้งในการกด see first เนี่ยกดเห็นก่อนเนี่ยก็เอาเป็นว่าก็กดไว้แล้วกันนะไม่มีอะไรทำก็กดไว้ก่อนนะคะก็ไปตรง following ใช่ไหมมันจะมีนี่มันจะมีกด see first กด see first เลยเวลากิฟจังมาไลฟ์เวลาที่เราได้มีเล่นเพลงเผื่อว่าอยากเข้ามาขอเพลงก็จะได้ไม่พลาดในการมาพูดคุยกันแบบสดๆแบบนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับวันอังคารตอนเย็นแบบนี้นะคะไม่รู้รถติดหรือเปล่าแต่ว่าขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยแล้วก็มีความสุขกับการทานอาหารเย็นที่แสนสุขสมแล้วก็พักผ่อนให้เต็มที่ชาร์จพลังกับไลฟ์นี้ไปแล้วพรุ่งนี้ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะไลฟ์จบแล้วดูวนได้แล้วก็อย่าลืมช่วยแชร์ด้วยนะโอเคไหมไปแล้วนะคะอ่ะเหมือนเดิมค่ะก่อนไปในวันนี้ตามธรรมเนียมค่ะกดโอบกอดมาหน่อยได้ไหมคะ กดโอบกอดมาเลย กดโอบกอดก่อนที่เราจะไปในวันนี้นะทุกคนนะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ Thank you for joining me today and hope you enjoy your day, your night, and tomorrow don't forget to be blessing to people.
ขอบคุณค่ะ กดโอบกอดแล้ว โอเค ทุกคนค่ะ โอบกอดเหมือนกันนะ Kiss kiss and hug hug บ๊ายบายค่ะ See you next time อ๋อทุกคนคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เต็มอิ่มที่นี่สามเพลงมันน้อยไปครูกิฟจัง เจอกันใน TikTok นะคะ ใน TikTok เนี่ยสี่ทุ่มครึ่ง เจอกัน อันนั้นยิงยาวแบบชุ่มฉ่ำสองชั่วโมงเต็ม ไปเจอกันแล้วไปขอเพลงในนั้น เล่นแบบหลับคาโทรศัพท์ไปเลย อาบน้ำให้พร้อม อยู่บนเตียงให้พร้อมผ้าห่มนุ่มนิ่ม แล้วไปเจอกันที่ TikTok นะคะ ช่อง Candid Kibt บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ See you พระเจ้าอวยพรค่ะ